สวัสดีครับผมวันนี้เอาสามหกศูนย์แปดมาลากไม้ยางกันดีครับผม ดูครับผม ใกล้จะหมดแล้วครับ สองร้อยไร่ครับผม ที่ดินนะครับสองร้อยไร่แต่ส่วนยางต้นยางตอนนี้เหลือประมาณครึ่งไร่ครับ ลากกันเป็นเดือนแล้วครับ ใช้ L สามหกลากครับผม เพราะต้นใหญ่ๆก็เอาไปหมดแล้วครับเหลือแต่ต้นเล็กๆครับผม ดูครับผม L สามหกลากแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างครับ ดูฝีมือกันครับกันสักหน่อย ซ้ายขวาเป็นคูน้ำหมดเลยครับ เป็นร่องส่วนผสมครับผม ร่องส่วนผสม ขับยากครับ ซ้ายก็คู ขวาก็คู แต่ดีเรารถเล็กครับไปได้ครับ ขนาดรถเล็กดินยังทรุดเลยครับผม มากรถเตอร์ครับ เหลือไม่กี่ต้นแล้วครับ เหลือ ประมาณสัก สักสี่ห้าสิบต้นได้ครับ มดแดงทั้งนั้นเลยครับแต่ว่า แดงทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวหัวก่อนครับ ดีครับผมเล่นเกลียวได้ครับในนี้ เห็นว่าเอาเก้าห้ามาลากแล้วด้วยครับเคยเอาเก้าห้ามาลากถอยหลังเข้ามาเลยครับจากนู้นครับมานี่ครับ เก้าห้าตอนนี้ยอมไปแล้วครับผม เพราะมันเริ่มไกลแล้วครับ พอเริ่มไกลนี่เขาเริ่มจะไม่เอาแล้วครับ โอ้โหลำบากจังเลยครับขับมือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งครับ บาดเสียวนิดนึงครับผม ดูครับดูครับ โอเคครับ มดแดงทั้งนั้นเลยครับ ยอมเลยผม โอ้มดแดง อย่ากัดมากสิครับ ไม่รู้โซ่ยี่ห้ออะไรนะครับผมลากดีจังครับ ขนาดเฮี้ยนไปเยอะแล้วนะครับเจ้าของใช้ประมาณเจ็ดแปดปีแล้วครับผม โอ้ผูกยากจัง นี่ถ้าเป็นตะขอนี่ จะผูกเร็วแต่เวลาสอด สอดใต้ต้นยางเนี่ยมันลำบากครับ เพราะบางทีต้นยางมันก็เรียดดินไป ดูครับน้ำมันเยิ้มไปแล้วครับ L สามหก มีเยิ้มแล้วครับ สงสัยจะใช้งานหมดคืนแล้ว ไม่รู้เหมือนกันครับโซ่ย่ออะไรครับนี่ครับ ผมลากทีละสองต้นนะครับผม พอต้นใหญ่ๆนี่ก็ได้แค่ต้นเดียวครับไม่กล้าผืนครับผม ใหญ่ๆนี่ต้นเดียวก็เหลือเฟือแล้วไปครับ อ่ะติดกับต้นนี้ ได้ปาก เดินจริงๆ ปัดเสียวครับผม L สามหกศูนย์แปดครับผม วันนี้อะไรหลุดไปหนึ่งชิ้นแล้วครับ กันชนหน้าครับโครงหลังคาครับที่เชื่อมมาครับหลุดไปแล้วหนึ่งชิ้น รีวิวรถหน่อยครับผมสามหกศูนย์แปดครับ เดินไฟครับเมื่อวาน เดินระบบไฟครับ นี่ หนวดกุ้งทั้งนั้นครับ มดแดงเยอะจริง เดี๋ยวดูนะครับว่าจะมีแรงรากลากไหมเดี๋ยว ดูพลัง L สามหก นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ นี่ครับสบายใช่ไหมครับ สองต้นนะครับสองต้นนะครับ สบายครับผมจิบจิบครับ จิบจิบครับ จิบจิบครับผมนี่ครับ ไปแบบสบายครับต้นหนึ่งครับสบายครับต้นที่สองนี่ครับ ถอยถอยถอยหลังถอยหลังถอยหลังอีก สบายครับ สองต้นนะครับ ดูพลัง L สามหก นะครับผม โอ้ครับลงครับ
นี่กี่วันเลย
ไม่รู้ กำลังไม่เซ็ตกับวันต่อเลย
ฮะ
กำลังไอ้เซ็ตนั่นเลย กี่วัน
ลากไอ้เม็ดเลยเหรอ
เออลากไอ้ไหม ไอ้ว่า สัปดาห์หน้าเราไปบ้านเสก่อน
แล้วน้องบอกเลยว่าวันเที่ยงวันพุธนี้ว่าน่าจะไปตัดหญ้าล่ะ
เออ ดูครับพลัง แอล สามหก สองต้นนะครับ โอ้ไม่ตัดยอดเลยครับต้นเลื่อย อืม สบายไหมครับแบบนี้ แอล สามหก ลากกำกำครับ เห็นว่าว่างๆครับเขาก็เลยชวนมาครับตามจริงว่าจะไม่รับแล้วครับ สบายเห็นไหมครับ อืมเดี๋ยวก็รอดูรอบต่อไปนะครับผม มีลากไปถึงนู้นเลยครับผม คิดดูครับคุ้มไหมครับลากครั้งละสองต้น ครับ สิบห้านาทีต่อเที่ยวครับช้าจัง ไปครับผม ตึ้ง ไม่จะไม้ทีนี่นะครับ นั่งครับ เลยไม่เดินไปก่อน ถึง แล้วครับ ลมครับลมแรงจัง ลมแรงไปหน่อยครับ สบายครับผมลาก แต่เอวเคล็ดหมดแล้วครับ แอล สามหก สี่ร้อยเมตรครับลาก กว่าจะได้แต่ละเที่ยวครับ เดินรถก็เดินยากครับผม อืม เดี๋ยวรอชมเที่ยวต่อไปนะครับ